การแข่งขันระหว่างบาเยิร์น มิวนิคและโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกา สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จะเป็นการพบกันที่น่าตื่นเต้นอีกครั้ง โดยจะเตะในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่อาลิอันซ์ อารีนาเกมนี้ถือเป็น คลาสสิกที่แฟนบอลต่างรอคอย เนื่องจากทั้งสองทีมมีประวัติการเผชิญหน้าที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและการทำประตูที่มากมาย บาเยิร์น มิวนิคเป็นทีมที่มีฟอร์มที่แข็งแกร่งที่สุดในบุนเดสลีกาในช่วงนี้ด้วยเกมรุกที่ร้อนแรงจากผู้เล่นอย่างแฮร์รี่เคน โทมัส มุลเลอร์ และลีรอยซาเน่ ซึ่งช่วยทำให้พวกเขาทำประตูได้มากมาย และมีโอกาสสูงที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้อีกทั้งบาเยิร์นยังทำประตูในบ้านได้หลายครั้งในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ ในขณะที่ดอร์ทมุนด์แม้จะมีฟอร์มไม่สม่ำเสมอ ในฤดูกาลนี้แต่พวกเขาก็ยังสามารถทำประตูได้เสมอ โดยมีนักเตะอย่างยูซุฟ มูโกโก้ และคาริมอาเดเย่ที่สามารถสร้างความตึงเครียด ให้กับการป้องกันของบาเยิร์นได้แม้ว่าจะขาดนักเตะสำคัญอย่างมาเซล ชลอตเทอร์เบก และมาเซล ซาบิเซอร์ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเกมรับของดอร์ทมุนด์ เกมนี้คาดว่าจะมีการทำประตูจำนวนมากจากทั้งสองทีม เนื่องจากทั้งบาเยิร์นและดอร์ทมุนด์ต่างมีเกมรุกที่อันตราย และสามารถทำประตูได้หลายลูกในแต่ละเกม ตัวเลือกเดิมพันที่ดีที่สุดในเกมนี้คือ สูงกว่า สามจุดห้า ประตู ฟูลไทม์ โดยมีอัตราเดิมพันที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะเกิดประตูหลายลูกในเกมนี้หากเพื่อนๆมีความเห็นที่ต่างออกไปคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้